ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำรูปหล่อหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นรูปหล่อเก่านะครับผม ความสวยสดงดงาม นี่ครับ เป็นรูปหล่อเก่านะครับผม รุ่นเก่านำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้าง ผมจะจับให้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นรูปหล่อนะครับนี่ครับ สวยไหมครับ สวยนะครับ เนื้อผิวสวยนะครับผม โอ้โห สวยเลยนะครับ นี่ครับ ความเก่านะครับผมของพระ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นำมาฝากท่านผู้ชม ให้พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วมีกิ่งนะครับนี่ครับ อุดกิ่งนะครับ ความเก่านะครับ เนื้อเก่านะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ครับ ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ความเก่านะครับ เนื้อเก่าหมดเลยนะครับผม สวยนะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชม นี่ครับ ความเก่าเป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ สวยนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อขึ้นแบบว่า ขึ้นออกแบบดำๆหน่อยนะครับผม ความสวยความเก่านะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม โอ้โหเหรียญเก่านะครับ แกะจากบล็อกจริงนะครับ เนื้อขึ้นแบบสวยเลยนะครับ หลวงปู่เผือกองค์นี้นะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม พระเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับผม น่าจะเป็นสองพัน ห้าร้อยหรือเปล่านะ รูปหล่อแบบนี้นะครับ เก่านะครับผม เนื้อจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ความสวยเป็นแบบนี้นะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ครับ นี่ครับ ความเก่าเป็นยังไงครับ สวยเลยนะครับผม นี่ครับ ดูด้านหน้าก็สวยนะครับ เก่า โอ้โห สุดสวย สุดยอดเลยเนื้อเนี่ย นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผม นี่ครับ มีอะไรติชมก็ติชมมาได้นะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกัน ครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ที่ผมได้มานะครับผม ที่สะสมมา วันนี้มีโอกาสนำมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ข้างหลังจะเปลี่ยนเขียนว่าวัดกิ่งแก้วนะครับผมนี่ครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผม ครับ มีคำติชมอะไรก็ติชมมาได้นะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรูปหล่อนะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง มีความสุขมากๆ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้มีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆครับ